ตำรวจเกาหลีใต้ยืนยันพนักงานของ Terra ขโมย Bitcoin ซึ่งเป็นหลักประกันของลูน่าจำนวน แปดสิบ Bitcoin พนักงาน Terraform Labs ถูกจับโดยสำนักงานตำรวจนครบาลของกรุงโซลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหลังขโมย Bitcoin แปดสิบ Bitcoin มูลค่าเกือบ สองจุดสามเก้า ล้านดอลลาร์ Terraform Labs ได้ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลจำนวนมากในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเมื่อราคาของ ยู เอส ที และ Luna ทรุดตัวลง อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าโดเควอนผู้ก่อตั้ง Terra หรือพนักงานคนอื่นๆมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินหรือไม่ทางการเกาหลีใต้กำลังสืบสวน Terra และพนักงานของบริษัท ในขณะนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบสถานการณ์ที่พนักงานของ Terraform Labs ที่พยายามยักยอก Bitcoin ดูเหมือนว่าพนักงานจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินสำรอง Bitcoin ของ Luna Foundation Guard ซึ่งถูกเก็บไว้เพื่อรองรับความเสถียรภาพของ UST Stablecoin หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว Luna Foundation Guard ได้ประกาศว่าได้ขายการถือครอง Bitcoin ส่วนใหญ่ไปแล้วและเหลือเพียง สามร้อย Bitcoin เท่านั้น ตำรวจเริ่มสอบสวนในกลางเดือนพฤษภาคมและขอให้กระดานแลกเปลี่ยน crypto ภายในประเทศระงับเงินที่เกี่ยวข้อง ในขณะนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบการโอนเงินหรือกระแสเงินทุนอื่นๆก่อนหน้านี้ของโดเควอนและบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องในขณะเดียวกันแดเนียลชินผู้ร่วมก่อตั้ง Terra ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่หรือการฉ้อโกงที่เกี่ยวข้องกับความผิดพลาดของ Terra ราคาของ Terra สองจุดศูนย์ ลดลงอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการสอบสวน การสืบสวนและการฟ้องร้องคดีเกี่ยวกับโดเควอนและการล่มสลายของ Terra ทำให้นักลงทุนสูญเสียความมั่นใจ แผนการฟื้นฟูของ Terra สองจุดศูนย์ ดูเหมือนจะล้มเหลว เนื่องจากราคาของลูน่ายังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เขียนราคาลูน่าปัจจุบันซื้อขายกันอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ ลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โทเค็น luna สองจุดศูนย์ ทำระดับต่ำสุดตลอดกาลที่ หนึ่งจุดเก้าหก ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อวานนี้ราคาลูน่าลดลงเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง แปด วันที่ผ่านมา